หนึ่งเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่เตือนนำมาแบ่งปันคุณนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังถังแตกอยู่หรือล้มเหลวทางการเงิน และคุณกำลังมองหาใครที่จะปรึกษาได้ วันนี้นะคะ เคล็ดลับที่เตือนอยากแบ่งปันก็คือว่า คนสำเร็จหรือคนที่เขาผ่านวิกฤตทางการเงินมาแล้วเนี่ยเขาอยากแนะนำให้คุณรู้ว่า ถ้าคุณอยากสำเร็จทางด้านการเงิน หรือรวยขึ้น ให้คุณปรึกษาด้านการเงินกับคนที่รวยกว่าตัวเราเอง หรือใครก็ได้ที่เขาสามารถให้มุมมองทางด้านการเงินที่แตกต่างไปจากคุณ เพราะถ้าคุณยังนำเรื่องการเงินไปปรึกษากับคนที่ถังแตกอยู่ นั่นแสดงว่าการเงินของคุณและคนที่ปรึกษาจะไม่แตกต่างกันเลย เพราะฉะนั้นคุณจงนำมุมมองที่แตกต่างของคนที่เขาผ่านวิกฤตมาได้ หรือคนที่เขาสามารถมีทางด้านการเงินที่ดีนั้นให้คำแนะนำคุณได้นะคะ นี่คือเคล็ดลับที่คุณควรระวังและทำให้มันถูก